ฉันขอบอกเลยนะพวกเธอ ผู้ชายอินเดียเนี่ย 90% แม่งเป็นพ่อช่างผัด ผัดไปเถอะจ้า ขอให้ได้ผัดวันประกันพรุ่ง ต่อรองเก่ง บอกจะทำจะทำ แม่งไม่ทำสักที ตอนแรกๆพวกเธออาจจะยังไม่รู้นะ บอกเลย อนาคตอาจจะได้เจอ แม่งโคตรเป็น signature นิสัยของผู้ชายอินเดียส่วนใหญ่ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้นะ เคยมีรุ่นน้องสะใภ้อินเดียมาปรึกษาเรา ว่านิสัยสามีของนางเป็นแบบนี้จะแก้ยังไง โอ้โห เราได้ยินนี่อยากจะหัวเราะ เหมือนผัวกูเลย เอาจริงๆ อย่าไปแก้ไขพวกเขาเลย แก้ที่ตัวเราเองดีกว่า บอกตัวเองว่าอย่าไปเชื่อ เพราะคำว่า I will I will ฉันจะทำ เดี๋ยวฉันจะทำให้ แม่งไม่มีจริง หรือคำว่า ขออีก5 นาทีนะ แม่งก็ไม่มีอยู่จริง 5 นาทีของพวกเขาหมายถึง 5 ชั่วโมงเลยป่ะ เดี๋ยวนึกขึ้นได้จะทำให้นะ ไม่รู้ว่าจะนึกได้ตอนไหนนะ รอไปก่อนนะที่รัก ยกตัวอย่างเช่น เรียกให้กินข้าว อีก5 นาทีเดี๋ยวไป ขอให้ไปโกนหนวด แม่งดกดำยังกะลือสี เขาก็จะตอบกลับมาว่า อีก5 นาที หรือไม่ก็ เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำผ่านไปเดือนหนึ่งแม่งยังไม่ทำเลยจ้ะ ขอยกตัวอย่างเรื่องของเราแบบประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆ มีวันหนึ่ง เราซักผ้าเสร็จ เราก็เอาเสื้อผ้าออกมาจากเครื่องซักผ้า ใส่ตะกร้าเตรียมตัวจะเอาไปตาก ที่ระเบียงฝั่งหนึ่ง สามีเรากำลังทำงานอยู่ในห้องรับแขก สายตาเหลือบมาเห็นเมียกำลังถือตะกร้าผ้าเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กก็อยากจะแสดงน้ำใจ ตะโกนบอกขึ้นมาทันที เธอเธอเดี๋ยวฉันทำให้ ขอเวลา5 นาทีนะไอเราก็เชื่อใจไง ลืมคิดถึงนิสัยของคนอินเดียตรงนี้ไป เราก็วางตะกร้าผ้าตรงทางเดิน จากนั้นก็เข้าครัวไปทำอาหารการกิน ผ่านไป2 ชั่วโมง เดินกลับมา ตะกร้าผ้ากูอยู่ที่เดิม ไม่มีการขยับเขยื้อนเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้โห อีดอก ความโกรธนี่พุ่งทะลุกราฟ แทบจะออกนอกชั้นบรรยากาศโลก เราถือตะกร้าผ้าไปตากที่ระเบียงด้วยตัวเอง ซึ่งระเบียงบ้านลมแรงมาก ถ้ากูเอาไปตากตั้งแต่ตอนนั้นที่ฟังสามี ป่านนี้ผ้ากูแห้ง เก็บผ้าเข้ามาพับ ยัดใส่ตู้เรียบร้อยไปแล้ว ส่วนสามียังทำงานอยู่ที่เดิม เราเดินไปหาสามี สามีก็บอกว่า รออีกแป๊บนะ แป๊บพ่อง รอมา2 ชั่วโมง เลยบอกไปว่า ไม่ต้องแล้วโว้ย กูทำเสร็จแล้ว สามีก็คือทัด เอ้าทำไมไม่รอฉันล่ะ แหม กูรอมึงตั้ง2 ชั่วโมง มึงยังไม่ขยับเขยื้อนตะกร้าผ้าเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจสามีมากเกินไป อย่าไว้ใจนิสัยคนอินเดียมากเกินไป ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเถอะมึง โอ้ย กูละเพลีย